โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนนะครับ 75.22 Dogecoin นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินนะครับในส่วนของแอป Money Whale ตัวนี้นะครับผมแอปตัวนี้เลยที่เป็นรูปปลาวาฬนะครับที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยบอกว่า มันถอนไม่ได้นะครับซึ่งผมได้ทำคลิปถอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งแล้วนะครับผมสำหรับการถอนเงินของแอปนี้นะครับ เมื่อผมได้ลงคลิปถอนไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยถอนแล้วไม่ได้นะครับกดถอนหลายครั้งก็ไม่ได้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาถอนเงินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันยังถอนได้ไหมนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดไปเล่นแล้วนะครับผม ได้ทำการลองเล่นละนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินหรือว่าถอนไม่ได้อะไรอย่างไงเนี่ยก็ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับถ้าดูแล้วยังถอนไม่ได้อีกก็แนะนำเลยนะครับให้เลิกเล่นนะครับไปเล่นตัวอื่นแทนแล้วกันนะครับผมโอเค ตอนนี้นะครับผมได้รับยอด จำนวนดอลลาร์นะครับครบ50ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบ ยอดปุ๊บเนี่ยมันก็ถึงถอนเงินได้นะครับขั้นต่ำที่เขาถอนได้เนี่ยก็คือ10ดอลลาร์นะครับมันจะเพิ่มยอดจากการเล่นเกมหรือว่าแนะนำเพื่อนนะครับจะขึ้นตรงหน้านี้นะครับตรง referral นะครับผมตรงนี้นะครับที่เป็นการแนะนำเพื่อนนะครั้งต่อไปเนี่ยผมจะต้องสะสมให้ครบ100ดอลลาร์นะครับถึงมันจะทำการถอนได้นะครับก็คือมันจะสะสมเป็นขั้นบันไดนะครับผมเป็นขั้นบันไดให้10ดอลลาร์20ดอลลาร์แล้วก็50ดอลลาร์แล้วก็100ดอลลาร์สูงสุดอยู่ที่200ดอลลาร์นะครับ เมื่อมันสะสมครบถึง100เนี่ยมันก็จะมารวมตรงนี้นะครับมารวมตรง My Wallet ให้เรานะครับผมตอนนี้นะครับผมมี52ดอลลาร์นะครับผมก็กดเข้าไป ตรงนี้ก็ขั้นต่ำอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องเก็บให้ครบก่อนนะครับ100ดอลลาร์ยอดเงินตรงนี้เนี่ยมันจะโอนมายังยอดตรงนี้ให้เรานะครับถ้าตรงนี้เราเก็บถึงแค่10ดอลลาร์นะครับยอดตรงนี้นะครับมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่100เห็นไหม100ดอลลาร์นะครับต้องคือต้องเก็บให้ครบ100ก่อนนะครับ เรามาถอนเงินกันดีกว่านะครับขั้นต่ำมันอยู่ที่10ดอลลาร์ใช่ไหมครับก็คือผมจะถอนที่10ดอลลาร์หรือว่า50ดอลลาร์ดีนะครับ10ดอลลาร์ดูแล้วกันนะครับตัวนี้เป็น เหรียญดิจิตอลนะครับที่มีชื่อว่า Dogecoin นะครับผมขั้นต่ำ10นะครับตอนนี้เป็น15เหรียญ Dogecoin ละก่อนหน้านี้เนี่ยผมถอนได้เยอะมากนะครับเพราะว่าราคาเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ราคา Dogecoin ขึ้นไปที่ประมาณ 9-10 บาทต่อ1เหรียญนะครับ15 Dogecoin เนี่ยก็ประมาณ150บาทนะครับผม มันอาจจะไม่ตรงตามค่าดอลลาร์นะครับ เพราะว่ามันเป็นสกุลเงินของดิจิตอลนะครับผม เหรียญอื่นๆนะครับ ยังไม่สามารถถอนได้นะครับ PayPal ก็ยังถอนไม่ได้นะครับผมถอนได้แค่ Dogecoin นะ ผมจะถอนที่ 50 ดอลลาร์เลยแล้วกันนะครับผม 50 ดอลลาร์เลยกดเข้าไป ได้ 77 Dogecoin นะครับ กดถอนไป ตรงนี้นะครับก็ให้เราไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Dogecoin นะครับ จะเป็น Bitkub Satang Pro Binance Coinbase นะครับ มาใส่ได้เลยนะครับผม กระเป๋าที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Bitkub นะครับ ผมจะใช้ Bitkub ในการเก็บเหรียญนะครับ ไปที่ Wallet นะ เลือกไปที่เหรียญ Dogecoin นะครับ เหรียญ Dogecoin ตอนนี้นะครับ ผมมี 1,335 Dogecoin นะครับ ให้เรากดไปที่ฝากนะครับ กด Copy Link ตรงนี้ไปนะครับ ผมกดโอเคนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่แอปนะครับผม เมื่อเราได้ลิงก์กระเป๋ามาแล้วเราก็วางลิงก์กระเป๋าลงไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็กด withdraw now ด้านล่างนะครับ กดถอนไปนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ให้เรากดย้ำๆนะครับ ผมก็คือกดให้มันขึ้นหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะถอนแล้วนะครับ ผมกดดอนด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ ถูกตัดยอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมประมาณนี้เลย นะครับ มาดูที่รูปกระดิ่งนะครับ ที่เขียนคำว่า new นะครับ นี่ครับ under review นะครับผม your withdraw นะครับ for 50 ดอลลาร์นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ นี่ครับที่ผมได้ถอนไปในวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2021 นะครับ ตอน บ่าย 2 ตรงนะครับ บ่าย 2 ตรงนะครับ ผมที่ผมได้ทำการถอนออกไปนะครับ ก็รอดูว่าเงินเนี่ยจะเข้าหรือเปล่า ถ้าใครถอนไม่ได้ผมแนะนำให้เลิกเล่นนะครับ ให้เลิกเล่นเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ รอเงินเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจำนวนนะครับ 75.22 Dogecoin นะครับ จากที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับ ผมในส่วนของแอปฟรีนั่นเองนะครับ ผมได้ถอนในวันที่ 30 นะครับ 30 เดือน 4 นะครับผมก็ได้รับเงินในวันที่ 1 เดือน 5 นะครับ ตอน 4:24 นาทีนะครับ ถือว่าการจ่ายของแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังถอนไม่ได้หรือว่าถอนไม่ได้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้หยุดเล่นนะครับ ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วนะครับ อยากจะเลิกเล่นก็เลิกได้เลยนะครับผมก็อยากจะอัปเดตการถอนเงินให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็อยู่ในแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนนะครับ ดูที่ new นะครับ ตรงรูประฆังนะครับ ผมอันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมได้ถอนไปที่ 50 ดอลลาร์นะครับ มันหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ 1.5 ดอลลาร์นะครับผมยอดเงินนะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ มัน success เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการจ่ายเงินเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ถอนไม่ได้ก็ตามที่ผมบอกนะครับ ก็ให้เลิกเล่นเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมถ้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ แล้วลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันถอนเงินไม่ได้ก็แนะนำให้หยุดเล่นเช่นเดียวกันนะครับ ไปเล่นตัวอื่นแทนแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของงานฟรีต่างๆนะครับ หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่มันสามารถเก็บเหรียญได้ฟรีนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ